EP ก่อนนะพี่อูเราจัด 10 อันดับออนเซ็นที่คนนิยมที่สุดไปแล้ว
เลยอยากจะถามพี่เจี๊ยบว่าออนเซ็นที่พี่เจี๊ยบชอบเหมือนแบบอยู่ในดวงใจเลยอ่ะมีที่ไหนบ้างมีปะ
มีสิจ้าโห สวัสดีค่ะพบกับรายการแฟนรายการรีวิว
สวัสดีค่ะพบกับรายการแฝดมหัศจรรย์รีวิ ววิวค่ะ
พี่เจี๊ยบค่ะ EP ก่อนนะพี่อูเราจัด 10 อันดับออนเซ็นที่คนนิยมที่สุดไปแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
เนอะ
เลยอยากจะถามพี่เจี๊ยบว่าออนเซ็นที่พี่เจี๊ยบชอบเหมือนแบบอยู่ในดวงใจเลยอ่ะมีที่ไหนบ้างมีปะ
มีสิจ้าโห
แล้วออนเซ็นที่พี่เจี๊ยบชอบอ่ะที่ไหนที่ไหน
ก็คือที่ซาโอออนเซ็น
โอ
ซาโอออนเซ็นอยู่ในจังหวัดยามากาตะนะคะ
้
แต่ว่าที่ชอบซาโอออนเซ็นเพราะว่าเคยไปมาแล้วก็ลงไปแช่น้ำแร่ที่นู่นนะคะแล้วปรากฏว่าตอนที่เขาไปแช่น้ำแร่เนี่ยคือน้ำเนี่ยเป็นน้ำเหมือนสีน้ำนมอะเนาะซึ่งพอลงไปแช่แล้วเนี่ยคือเหมือนแบบตัวมันลื่นมากๆเลย
ใช่ใช่ อืมอืม อืม
แล้วก็ตอนที่ไปแช่ก็ลืมถอดสร้อย
โอ้
แล้วเป็นสร้อยเงินที่เราใส่ไง
โอ้โห
พอขึ้นมาแล้วเนี่ยสร้อยดำหมดเลย
อ๋อแสดงว่าแร่ธาตุเนี่ยเข้มข้นสุด
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นแร่กำมะถันนะคะคือมีความเข้มข้นสูงมากๆนะคะ ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมีความเป็นกรดเยอะ
ๆอืม
พอน้ำมีความเป็นกรดเยอะเนี่ยเลยทำให้ของที่เราใส่เข้าไปนะโอ้โหดำเลย แต่ว่ามันก็ดีกับสุขภาพนะเพราะว่าพอมีกรดมากๆเนี่ยค่ะก็มันก็ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนแล้วก็ในเรื่องของผิวด้วยใช่
อือฮึ พอเลือดไหลเวียนดีก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นแล้วแม่นแล้วนะ
อืมแล้วแถวซาโอะอ่ะเหมือนมีเรียวกังดีๆเยอะไหมพี่เจี๊ยบ
โอ้เพียบ ที่ชอบนะก็คือจะเป็นที่ทาคาบิยะเรียวคังมิยามาโซ
โอ้
อันนี้จะเป็น rank แบบสูงนิดนึง
ได้ยินว่าเรียวกังนี้เป็นเรียวกังเก่าแก่ด้วยใช่ปะ
ใช่ ประวัติเขาเนี่ยก็คือ 300 กว่าปีนะจ๊ะ คือมีความเป็น traditional มาก แล้วก็เหมือนแบบก็ได้บรรยากาศสุดๆเลยของการเป็นแบบเรียวกังเรียวกังสมัยก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ที่นี่นะคะก็ยังมีบ่อนะคะก็คือออนเซ็นเนี่ยต่างกันถึง 9 บ่อนะ 9 บ่อก็คือก็ชนิดก็แตกต่างกันด้วยนะคะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ออนเซ็นน่ะเวลาเราไปพักเหมือนเรียวกังอะไรพวกเนี้ยนะอาหารดินเนอร์ก็จะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเรียวกังดีๆก็จะเป็นไคเซคิเนอะ
ดีๆ ใช่ แล้วไคเซกิที่นี่เนี่ยโอ้ยไม่ต้องพูดถึง
อืม
<laughs> คือไคเซกิเนี่ยเขาจะเสิร์ฟอาหารที่เป็นเหมือนตามฤดูกาลแล้วก็เป็นอาหารของขึ้นชื่อของเขานะแล้วก็ของที่เรามาทานเนี่ยนะคะหนึ่งชุดไคเซกิก็จะมีเสิร์ฟหลายอย่างเนาะอาหารอร่อยมากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ไปที่ซาโอออนเซ็นนะคะก็อย่าลืมไปพักนะคะแล้วก็ไปเที่ยวที่ซาโอออนเซ็นเนาะ
อ่าของขึ้นชื่อเนอะ ใช่ อืม
สำหรับที่เที่ยวที่ซาโอออนเซ็นในจังหวัดยามากาตะนะคะ ที่นั่นจะมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าไปแล้วเนี่ยนะคะก็ชอบก็คือที่
อืม
Snow Monster ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าจูเฮียว
ที่ไหน
ก็คือจะนั่งกระเช้าไฟฟ้านะคะ2รอบนะคะ เปลี่ยนกระเช้า
อือฮึอ๋อ
เพื่อที่จะขึ้นไปดู Snow Monster หรือว่าปีศาจหิมะนะคะในช่วงหน้าหนาว
อืม
ถ้าเห็นสวยๆ ก็ต้องสักประมาณปลายมกรากุมภาอะไรเงี้ยน่าจะดี
อ่าช่วงหนาวสุดๆแล้วเนอะ
ช่วงหนาวสุดๆ เพราะว่าช่วงธันวาอย่างเงี้ยเพิ่งเริ่มหนาวก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
หลายๆ คนอาจจะงงว่าเฮ้ยจูเฮียวหรือว่า Snow Monster คืออะไร ก็คือ หน้าหนาวใช่ไหมคะ
อือฮึ
หิมะตกลงมาแล้วข้างบนเนี่ยก็คือจะมีต้นสนเยอะมากพอตกลงมาเยอะๆเนี่ยลมพัดหิมะนะคะไปโดนต้นสนจากต้นสนหนึ่งต้นก็กลายเป็นหลายๆต้นรวมกันกลายเป็นปีศาจหิมะตัวใหญ่
อ๋อ หิมะก็มาโดนต้นสนเนอะ อาก็กลายเป็นต้นอืม อ๋อ
อีกหนึ่งประสบการณ์หนึ่งที่สนุกเหมือนกันเวลาขึ้นไปชมปีศาจหิมะที่ซาโอออนเซ็นหรือว่าจังหวัดยามากาตะนั่นเองนะคะ
อีกที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะอีกที่หนึ่ง
ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
โคเคชินะคะ paint ตุ๊กตาโคเคชินะคะ
โคเคชิก็คือมีมาตั้งแต่สมัยเอโดะแล้วเนอะคือจะเป็นตุ๊กตาที่ทำจากไม้นะหัวกลมๆแล้วก็ไม่มีแขนไม่มีขานะตุ๊กตาโคเคชิแต่ว่าในสมัยก่อนเขาจะวาดแค่สีแดงสีดำแล้วก็สีเหลือง
เป็นความน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวอะเนาะไปวาดตุ๊กตาตัวนี้ด้วยเผื่อว่าใครไปที่ซาโอออนเซ็นหรือว่าจังหวัดยามากาตะนะคะก็สามารถที่จะไปทำกิจกรรมนี้ได้นะคะ
อืม อาๆ อืม อืมก็อย่าลืมนะ ทำกิจกรรม ใช่ค่ะอย่าลืมนะจ๊ะ
แล้วพี่ฮูอ่ะมีออนเซ็นที่ชื่นชอบแบบมากๆมากๆมากๆไหมที่ญี่ปุ่น
คือมีแต่ที่ชอบเลยนะที่แบบไปครั้งแรกแล้วคือชอบมากๆคือแบบโคตรชอบอะถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยนะคือยามานากะออนเซ็น
ว้าวยามานากะออนเซ็นอยู่ในจังหวัดอิชิคาวะใช่ไหม
อยู่ ใช่
ทำไมถึงชอบอ่ะ
มันจะมีความเป็นธรรมชาติมากแล้วก็มันจะมีเหมือนแม่น้ำไหลเลียบออนเซ็นยามานากะออนเซ็นอ่ะ
อืม อืม
เป็นออนเซ็นที่มีความเก่าแก่เช่นเดียวกันมีสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะในนั้นตั้งหลายที่ตรงนั้นจะมีคาคุเซงเคชื่อของหุบเขาอะค่ะที่เกิดจากแม่น้ำไดโชจิที่เราบอกนี่แหละที่ไหลเลียบผ่านยามานากะออนเซ็น
อ๋อ อืม อ๋อ
คือแบบทันทีที่เดินลงไปนะความรู้สึกเหมือนแบบมันประทับใจแบบมันสุดๆอ่ะ
อืมอืม
ทั้งๆที่ไปออนเซ็นมาก็ไม่ได้น้อยเลยนะมันจะมีสะพานไม้สนนะหรือไซเปรสนะเรียกว่าโคโลงิ
อืม อ๋อ อ๋อ
บริดจ์เป็นสะพานไม้สนเนาะ
เนาะไม้สนไม้สน
ไซเปรสเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่มีชื่อเสียงของยามานากะออนเซ็นเช่นเดียวกันแล้วอีกสิ่งที่ชอบนะก็คือว่าระหว่างทางตอนที่เราเดินลงไปตรงยามานากะออนเซ็นตรงคาคุเซงเคนะ
อืม ค่ะ
มันจะมีร้านน้ำชาอยู่ร้านหนึ่ง
ภาพตาม
คิดว่าตามนะเป็นร่มสีแดงๆนะประมาณ 3-4 ร่มคันใหญ่ๆนะแล้วก็
อืมอืม
จะมีหินเป็นหินกลมๆเหมือนแบบลักษณะญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเลยอะพีคไปอีกคือว่าขนมอะที่เขามาเสิร์ฟถ้าเราจะไปจ่ายเงินกินน้ำชากินขนมเนี่ยขนมนั้นมาจาก
อืม พีคไปอีก อืม
Iron Chef เลยนะ
โอ้โฮ
โรคุซาบุโร่มิจิบะเป็น
อ๋อ
Iron Chef
เออคนนี้รู้จัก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 มีชื่อเสียงเลยทีเดียว
รู้จักใช่ป่ะ นั่นแหละ ใช่แต่ว่าร้านน้ำชาค่ะคือไม่ได้เปิดทั้งปีนะคะเปิดแค่เดือนเมษาถึงเดือนตุลาเพราะหน้าหนาวแม่งหนาวมากอีกอันนึงก็เป็นไฮไลท์เหมือนกัน
อืม หน้าหนาวก็คงนะ อาแง
คือสะพานอายาโทริ
มีไฮไลต์อีกแล้ว เป็นสะพานอะไรคะ
สะพานไม้สีแดงพิเศษกว่าสะพานอื่นคืออะไรรู้ไหมมันเป็นสะพานเหมือนแบบคดเคี้ยวเหมือนรูปตัว S อ่ะคือเห็นสะพานนี้รู้เลยว่าต้องอยู่ที่ยามานากะออนเซ็น
ยามานากะออนเซ็น
เชียร์เลยใครไม่เคยไปนะรับรองคุณไปยามานากะออนเซ็นแล้วคุณจะหลงรักแน่นอนเพราะว่าพี่หูหลงรักไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็รีวิวออนเซ็นในดวงใจของ
ของเราฝาแฝดนะคะ
ใช่ใครอยากจะไปตามรอยนะคะพี่หูเชียร์ยามานากะออนเซ็น
เอาพี่เจี๊ยบเชียร์ซาโอะออนเซ็นนะคะ
นะหรือว่าถ้าไปได้ทั้งคู่ก็
ก็ไปเลยนะคะไปเลย
ไปเลยนะสำหรับคลิปนี้รีวิวประมาณนี้นะพี่เตี๊ยบ
ค่ะ ใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อือฮึ
Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ
ใช่คลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย